น้องฟิล์มได้อะไรลูก
โอ้ได้สมาชิกมาจากไหนน้องนี่อีกแล้วนี่
เฮ้ย
เล็กๆนี่
อะไรอย่างงี้นี่
โอ้
ไปหายาแล้ว
โอ้ มันเข้าไปในนั่นน่ะ
โอ้มาหายาเหรอมานี่นี่
เข้าไปในนี่ฮะ
น้องฟิล์มได้อะไรมานี่
นี่ ฮะ
ได้น้องหมาค่ะ
สวัสดีเร็ว
โอ
สวัสดี้เร็วละสวัสดีเออสวัสดี
น้องฟิล์มได้สมาชิกใหม่อีกแล้วครับ
นี่มาคลิปใหม่แล้วนี่
เอาอีกแล้วงานนี้
หูใหญ่มากเลยนะ
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม
สวัสดี
ไหนเอามาดูหน่อยสิ
อ่า
หมาหรือแมวนี่
หมาค่ะ
หน้าเหมือนแมวเลย
โอ้เอาหมวดปู่กับย่าด้วย ย่าได้เจอหมาเขายังย่า
เจอแล้วเห็นแล้ว
ให้ย่าอุ้มหน่อยสิ เอาให้ย่าอุ้มสิ
เดี๋ยว
นี่นางจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรดี
โอ้น้ำหนักดีตัวนี้นะ ให้ชื่อว่าอะไรตัวเมียด้วย ออกลูกมาให้ญาติตัวหนึ่งเด้อ
น้องฟิล์มจะให้ชื่อว่าอะไรล่ะ
ไม่มีลูกหรอกไม่มีตัวผสม
เอาไม่มีตัวผสมแบบ
ยังไม่ได้ชื่อเลย
พันธุ์อะไรนี่
เอาผสมพันธุ์เอาก็ได้
ชิวาว่าค่ะ
ตัวเล็กๆแต่น้ำหนักดีมากเลยนี่
น้ำหนัก
น้ำหนักเนี้ยตัวเล็กแต่รู้สึกว่าน้ำหนักแต่อายุ2
เออ ลอง
โล
ได้บ่
เกือบเลย
ซื้อมากี่บาทนี่
ไม่ได้ซื้อค่ะ
แล้วเอามายังไงเก็บได้
มีคนให้ค่ะ
เฮ้
ป้า
ป้า
ให้ ป้าเนียง
อ๋อ เขาให้มาเลี้ยงเฉยๆเนี่ยบอก
ค่ะ
ให้มันเลี้ยงเฉยๆ
ทำไมไม่เอามาให้ญาติตัวหนึ่งล่ะ
ไม่กินอะไรนะ
มันหมดแล้ว
มีตัวเดียว
หมดแล้ว
มันจะโดนรังแกไหมนี่
เล็ก
ไม่หรอกดมเฉยๆแต่น้องยังกลัวอยู่
มันเล็กเนาะ
จะปล่อยเด้ออันสมาชิกเยอะด้วย
นั่นไม่กรงขังไหมกรง
มี
ทำไมเราประกอบมันโต
ชอบมากนะครับน้องฟิล์มในหมานี่ ดูอยากช่วยคุณย่ามัด
มันมีมาช่วยแล้ว
โอ้ ตั้งชื่อให้เลยยัง
ยังค่ะ
ยัง
ให้ FC ตั้งให้ไหม เอาไหม
ได้ค่ะ
ตัวนั้นมันตัวอะไรที่ชื่อมาใหม่ตัวชื่ออะไรนะ
ได้หมดค่ะ
ครับผม
สีนิน
ลอ
อันนี้ชื่อสีอะไร
งตั้งชื่อน้องหมาให้ด้วยนะครับว่าจะให้ชื่ออะไรดีนะครับผม น้องฟิล์ม
ค่ะ
ลองให้ พี่ๆ FC พ่อแม่เขาตั้งชื่อให้ ชื่อว่าอะไรดีนะครับพันธุ์อะไรนะนัง
สีหมอก
ชิวาว่าค่ะ
ว่าชีวาว่า
ชิวาว่าตัวเล็กมากครับผม
ก็ชื่อฝอยทอง มันเป็นสีส้มๆนะ
สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็วเออสวัสดีเออ นี่สวัสดีแบบนี้ นี่สวัสดีแบบนี้ เออ ชีวาว่า
ไม่เหมือนลูกหนูจังนัง
ชีวาว่า
ตัวเมียนะครับนี่
ครับ สวยครับ
ไหน
อายุกี่เดือนแล้วนะ
ถึงเดือนหรือยัง
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วแต่มัน
โอ้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
1 เดือน เดือนละ2 เดือนล็อกนี่
กันยาตุลาพฤศจิกา2 เดือนแล้วนะขั้นหนึ่งกันยา
อืม อาบน้ำให้เขาเริ่ม อาบน้ำแล้ว
บอกไม่ได้หรอกนะวันนี้
ยัง
กันยาแล้วก็ตุลาพฤศจิกา
อืม
2 เดือนกว่า
ก็น่ารักดีนะครับ สำหรับคนที่ชอบ
อืม อืม
พอดีแล้วเลี้ยงมันโตกว่านี้ไหมนี่
ไม่
ขนาดนี้นะ
เดี๋ยวน่าจะโต
โตกว่านี้อยู่
ประมาณนี้อยู่แต่น่าจะเล็กกว่าเพชรอยู่
เล็กกว่าเพชรอยู่แล้ว
เล็กกว่าเพชรนิดนึง
ขาสั่นนะครับ
หนาวดิครับผ้าห่มมาอยู่นะ
กลัวอะไรลูก
ยังกลัวบ่ อืม
ตัวเล็กเกิน
สั่งเสื้อผ้ามาให้เขาวะ
อืม มันรู้จักเขาไหมล่ะ
รู้เฮาเก่งด้วย
นี่นะ
FC ลองตั้งชื่อมานะครับผมให้น้องฟิล์มมาเลือกเอานะครับ น้องหนัง
อืม
เอาอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อย
อืมอืม
เดี๋ยวเลี้ยงดีๆเด้อจะได้วิ่งตามสุพรรษา
นอนหลับเลยล่ะ
ไหนโชว์หน้าน้องหมาหน่อยสิ
นอน
ให้นอนล็อกเอายกขาหน่อย ยกขา ยกขา น่ารักน่ารัก วันนี้คงนอนไม่หลับแน่น้องฟิล์มวันนี้ดีใจแรง
สงสัยจะได้ลุก ทั้งคืนว่าหมาร้อง
ชอบมากเหรอ
ค่ะ
อืม
ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ไปหาย่าแล้วนุ่นย่า
อืม
โอเค
อืมไม่นู่นแล้วไว้ข้างหลัง
มานี่มานี่เร็ว เดี๋ยวจะเอาแมวมาให้เลี้ยงอีก
สวัสดีค่ะ
แค่หูแล้ว
แมวนี่เลี้ยงไม่ได้
ทำไม
จ้า
หมากัด
จ้าอยู่บ้านนี่ละจ้ะ
ไปเอาไปอวดสุพรรณษาปะ
อืม
เอาไปอวดสุพรรณษาปะ
ไปละ
ต้นไม้ก็ตกจากช้างจ้ะ
ไปเอาไปอวดสุพรรณษา
ก็ถลอกหน่อยนึงค่ะแล้วก็ ปวดตามเนื้อตามตัวพาไปฉีดยาเมื่อวาน
ไปอวดสุพรรษาก่อนนะ
ไปไปอวดสุพรรณษา
สุพรรษา พี่ฟิล์มได้อะไรอีกแล้ว ตื่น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  ตกใจ
สา
ฟิล์มพาเพื่อนมาเล่นด้วยอีกแล้วนี่ได้เพื่อนใหม่อีกแล้ว
สา
พี่ฟิล์มได้อะไร น้องคิดว่าของกินในหนัง เรามาลองนาง
ไม่ใช่ของกินจ้า อะไรอยู่
สุพรรษาจะได้มีเพื่อนเยอะๆไง อย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อให้ น้องหมาได้นะครับผม เดี๋ยวน้องฟิล์มจะมาคัดเอาเนาะ
ค่ะ
ร่วมสนุกก็ได้นะครับ ว่าน้องหมาตัวนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับผม เป็นหมาพันธุ์เล็กนะครับ พันธุ์อะไรนะ
ชิวาว่าค่ะ
ไม่โตกว่านี้ใช่ไหม
ก็น่าจะโตแต่ไม่น่าจะใหญ่เท่าแพนด้า น่าจะตัวเล็กกว่าแพนด้าอยู่
โอ้ เล็กกว่าแพนด้านะครับน้องฟิล์มว่านะครับ ว้าย สุพรรษา สุพรรษา <laughs> ใครเหรอพี่ฟิล์ม แพนด้าก็เอาใหญ่แล้ว เคยเห็นไหมช้างเนี่ย เคยเห็นไหม เคยเห็นเปล่า พาไปดูสุพรรษาใกล้ๆหน่อย สุพรรษาคิดว่าของกินหรือเปล่าครับ <laughs> อ่อนใหญ่เลย เดี๋ยวน้องก็โตแล้ว วิ่งเล่นกับพี่สุพรรษาอีกพี่ฟิล์มด้วย แหมพนด้าอ่อนใหญ่เลย ว้าย เอาแล้วครับ อ่อน
เอ๊ะอย่ากัดกัน อย่าหยอกกัน สีนินอย่ากัดหัวแพนด้า
น่ารักน่ารัก
เออทับแล้ว
อ่อนพี่ฟิล์มเลยอ่ะครับ สมาชิกใหม่นะครับ เอาบอก แฟนคลับหน่อยว่าให้ช่วยตั้งชื่อให้น้องหมาหน่อย
ค่ะก็ ช่วยตั้งชื่อหมาได้นะคะใต้คอมเมนต์เลยค่ะ
พรรษาดีใจครับพี่ฟิล์มได้สมาชิกใหม่มาเล่นด้วยกันเยอะๆ เนาะสุพรรษา น้องก็ แตกตื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย น้องก็กำลังงงๆนะครับ ออนพี่ฟิล์มอีกแล้ว ไหนลองปล่อยวิ่งแถวนี้สิ
กลัวหมาใหญ่กัด
ไม่กัดแล้วปล่อยเดินเฉยๆ ปล่อยให้เดินสิ ไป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  ไป <laughs> น้องตื่นน้องตื่นน้องตื่น จุ๊บสุพรรณษาหน่อยเร็ว พี่ฟิล์มจุ๊บหน่อย ได้เพื่อนใหม่แล้วได้สมาชิกใหม่ จะมาวิ่งเล่นกับสุพรรณษาเร็วๆนี้ ปากงับแล้วนั่น อย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อให้น้องหมาได้นะครับผม ร่วมสนุกกันนะครับ สุพรรษาพี่ฟิล์มดีใจ สุพรรษาก็ดีใจนะครับผม รักกันมากเลยนะครับทั้งน้องหมาน้องช้างนะครับอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนะครับทุกวัน สั่นหรือเปล่า
สั่นอยู่ค่ะ
หนาวบ่ เอาเรียกสุพรรษามา
น่ากลัวอยู่
เรียกสุพรรษามานี่ก่อน
สาวนี่หันหน้ามา
มาลุกมา
หันหน้ามาเร็ว
สุพรรษาก็ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย
สาหันหน้ามา
เอาหันหน้ามาเร็ว มามามา มาแล้วเอา มาร่วมปิดคลิปก่อนเอา
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับตั้งชื่อให้น้องหมาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เอาน้องหมาบ๊ายบายหน่อย น้องหมายังไม่บาย ว้ายตั้งชื่อหนูด้วยนะคะน้องสุพรรษา ขอบคุณครับสวัสดีครับว้าย